เราจะเห็นว่าถ้าการ push back ของราคาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าราคายังไม่สามารถต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะมีการ push back ของราคาดันขึ้นไป สอง เท่า ทำนายอนาคตด้วย Fibonacci อาร์ แอล สาม อี พี ที่ สอง การตี Fibo คือการเข้าใจสภาวะคน เมื่อเราเห็นว่าตลาดดีดขึ้น คนจะคิดว่าตลาดกำลังขึ้นต่อ เมื่อตลาดย่อตัวลงมา คนก็หวังว่าตลาดจะขึ้นต่ออีกโดยการไล่ซื้อ มันจะมีคนไล่ซื้อตั้งแต่ราคาต้นๆ และหวังว่าตลาดจะยังไปต่ออีก ประเภทนี้เรียกว่าเมาครับ รอไม่เป็นเย็นไม่ได้กับตลาดนี้ทำให้ติดดอย เราจะเห็นว่าคน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รีบเกินไปเข้าในตลาดนี้และเสียหายมากมาย อย่างนั้นคนที่ชนะในตลาดนี้จริงๆต้องเป็นคนที่รอได้ และต้องเป็นคนที่มีแผนอย่างชัดเจน ถ้าไม่ได้ดีกว่าเสียดีกว่ารีบ อย่างนั้นด้วยหลักการเนี่ยเมื่อตลาดดีดขึ้นเนี่ยจะเห็นความคิดของคนคิดว่าตลาดกำลังจะไปต่อ อย่างนั้นตลาดก็จะทำการย่อตัวลงมาและพักตัว พักตัวครั้งแรกเนี่ยเราสามารถเข้าซื้อได้เลย เพราะเราเห็นแล้วว่าตลาดเนี่ยไม่ลงต่อด้วยหลักการอะไรครับ หลักการแดงเขียวนะครับ หรือเขียวแดง แดงเขียวบอกชัดเจนว่าตลาดไม่ลงต่อในตำแหน่งที่มันสมควรจะขึ้นก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนส่วนมากติดไปหมดแล้ว อย่างนั้นมีแดงเขียวเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยสามารถวาง pending limit buy ได้เลย ก็คือตลาดย่อมาเกี่ยวไม้แรกได้ราคาดีที่สุด และตลาดก็ดีดกลับไปทั้งๆที่คนอื่นกำลังติดหรือกำลังดอยกำลังโดนลากกำลังเสียหายอยู่ในตลาดนี้ อย่างนั้นหลักการเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าซื้อตรงนี้แล้วจะดีตลอดไป เมื่อมีแท่งสีแดงเราต้องรีบปิด แล้วก็รอรอให้ตลาดเนี่ยย่อตัวลงมาอีกรอบนึง และค่อยซื้อใหม่ ต้องเชื่อผมคำหนึ่งนะครับ คนที่รอเป็นเท่านั้นเป็นผู้ชนะในตลาดนี้ เราจะเห็นว่าตลาดลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยจบแท่งที่เป็นแท่งสีเขียวเนี่ยเราถึงจะซื้อจำนะครับ เขียวซื้อแดงขาย ถ้าคิดจะซื้อต้องมีเขียว ถ้าคิดจะขายต้องมีแดงเป็นพื้นฐานปกติเลยในการเทรด นี่อีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเราอยากจะรู้ว่าตลาดจะย่อมาถึงไหน หรือความคิดคนที่เชื่อว่าตลาดขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าคนส่วนมากคิดว่าตลาดขึ้น ตลาดก็จะลง เมื่อมีคนไล่ซื้อตลาดก็จะลง อย่างนั้น Fibonacci Retracement จับต่ำขึ้นสูง เพราะ form buy ต้องสูงใหญ่กว่าหนึ่ง และต้องรอให้ราคาดีดลงเข้ามาที่ area ของการ buy ยืนยันคำสั่งการ buy ด้วยการเปลี่ยนจากแท่งสีแดงเป็นสีเขียวใน area ของเราและเข้าซื้อได้เลย นี่คือการทำนายอนาคตด้วยแค่สถิติจากอดีตที่เกิดขึ้นเท่านั้นครับ อย่างนั้นเราไปดูกันว่าถ้าตลาดลงมาเนี่ยมาถึงกรอบพวกนี้มันจะดีดกลับไหมอ่าดีดกลับไปแล้วถ้าดีดไม่ถึงเราจะเกิดอะไรขึ้น อย่างนั้น Fibonacci อาร์ แอล สาม เป็นตำแหน่งราคาที่เข้าซื้อได้เปรียบมากกว่าคนทั่วไป เพราะเราต้องรอใช้ความอดทนและเข้าไม้น้อยมากไม้สองไม้โดนเลย เหมือนกับการตกปลาครับ เราต้องใช้ความอดทนในการรอคอย รอคอยจนกว่าปลามากินเบ็ด อย่าบังคับให้ปลามากินเบ็ด เพราะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ จงเป็นคนรอดีกว่าเข้าเร็วและเสียหายครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณรอเป็นเย็นได้กำไรแน่ๆจากตลาดนี้ ถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจและรอดู อี พี ที่สาม